การพัฒนาสื่อวีดิทัศน์ตามแนวคิด Flipped Classroom เรื่องแผนผังของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้านางสาวสิริวรรณยิ้มรักญาติ ตำแหน่งครูผู้ช่วย กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม โรงเรียนวัดท่าพูดนครผลประชานุกูล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขตสอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ที่มาและความสำคัญ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในช่วงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีแนวโน้มลดลง แต่ยังคงส่งผลกระทบไปทุกพื้นที่ รวมถึงส่งผลต่อนักเรียน บุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครองนักเรียน และชุมชนที่อาจได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดดังกล่าว จากประกาศของโรงเรียนวัดท่าพูดนครผลประชานุกูล ฉบับที่ ยี่สิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องการจัดการเรียนการสอนและการเตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดภาคเรียนที่สอง ได้ประกาศตามที่จังหวัดนครปฐมได้ออกประกาศฉบับที่ แปดสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีการผ่อนคลายมาตรการควบคุมให้โรงเรียนสามารถใช้อาคารในการจัดการเรียนการสอน การฝึกอบรม หรือทำกิจกรรมใดๆ ตามที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนด โดยการเปิดภาคเรียน สถานศึกษาจะต้องยื่นประเมินความพร้อม และต้องผ่านเกณฑ์การประเมินความพร้อมในแต่ละด้าน ตามประกาศของกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนวัดท่าพูดนครผลประชานุกูล ได้ปฏิบัติตามแนวทางมาตรการดังกล่าว กำหนดให้มีการเปิดภาคเรียนตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยจากการเรียนการสอนแบบออนไลน์ จนถึงวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จึงได้ประกาศผ่านช่องทางเพจ Facebook เปลี่ยนแปลงรูปแบบการจัดการเรียนการสอนจากออนไลน์ เป็นการเรียนแบบผสมผสานระหว่างการเรียนที่โรงเรียนแบบออนไซต์ และการเรียนการสอนทางไกล โดยสลับกลุ่มนักเรียนมาเรียนจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง โดยปฏิบัติตั้งแต่วันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่งผลให้ครูต้องปรับเปลี่ยนการจัดการเรียนการสอน เป็นแบบผสมผสานสองรูปแบบ ทำกิจกรรมในรูปแบบ Small Bubble โดยจัดกลุ่มนักเรียนแต่ละห้องเรียนไม่เกิน ยี่สิบห้า คน เว้นระยะห่างไม่น้อยกว่า หนึ่งจุดห้า เมตร ใช้สื่อเทคโนโลยีเข้ามาเป็นส่วนช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียน ให้มีประสิทธิภาพตามบริบทของสังคมมากยิ่งขึ้น การจัดการเรียนการสอนในกลุ่มสาระสังคมศึกษา ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด ยังมีปัญหาในเรื่องของการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน สามารถสรุปได้ดังนี้ ประการแรก ครูผู้สอนเน้นการบรรยายเพื่อการถ่ายทอดเนื้อหา และการท่องจำจากตำราเป็นสำคัญ ทำให้นักเรียนขาดประสบการณ์ในการตัดสินใจจากสภาพชีวิตจริง เพราะการเรียนไม่เน้นวิธีคิด ขาดการสร้างสรรค์จินตนาการ นักเรียนไม่มีส่วนร่วม ไม่มีอิสระในการแสดงความคิดเห็นด้วยตนเอง เรียนแต่ในสิ่งที่อยู่ไกลตัว ประการที่สอง การจัดการเรียนการสอนที่แตกต่างไปจากเดิม นักเรียนต้องเรียนแบบผสมผสานสองรูปแบบ ทั้งการเรียนที่บ้านและที่โรงเรียน รวมถึงข้อจำกัดของเวลาในการจัดการเรียนการสอน ส่งผลให้นักเรียนจะต้องศึกษาค้นคว้าความรู้ทางอินเทอร์เน็ตนอกเวลาเรียนตามที่สะดวก จากสภาพปัญหาดังกล่าว ผู้ศึกษาเห็นว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพัฒนาการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบัน ให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ เน้นการทำกิจกรรมให้นักเรียนสามารถค้นพบความรู้ด้วยตนเองได้ทุกที่ทุกเวลา ซึ่งถือว่าเป็นการเรียนรู้ที่ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ ทั้งนี้วิชาสังคมศึกษา เรื่องภูมิศาสตร์ และแผนผังเป็นบทเรียนใหม่สำหรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เพื่อเป็นการแก้ปัญหาดังกล่าว จึงมีการเปลี่ยนแปลงหรือปรับปรุงแบบการเรียนการสอน เพื่อให้สอดคล้องกับการสร้างการเรียนรู้ที่ทำให้นักเรียน เกิดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้แก่การสอนแบบห้องเรียนกลับด้านหรือ Flipped Classroom โดยเปลี่ยนรูปแบบวิธีการสอนแบบเดิมที่ผู้สอนบรรยายเนื้อหาในห้องเรียน แล้วให้นักเรียนกลับไปทำการบ้านส่งครูผู้สอน เปลี่ยนเป็นการที่นักเรียนได้เป็นผู้ค้นคว้าความรู้ได้ด้วยตนเอง ผ่านระบบเทคโนโลยีวีดิทัศน์เรื่องแผนผัง โดยนักเรียนได้เรียนแผนผังจากตัวอย่างใกล้ตัวได้แก่ แผนผังโรงเรียนวัดท่าพูด ซึ่งนักเรียนสามารถศึกษาเนื้อหาต่างๆ เมื่อเรียนอยู่ที่บ้านผ่านวีดิทัศน์ที่บันทึกและเผยแพร่ทางช่องทาง YouTube ที่ผู้สอนได้บันทึกไว้ นักเรียนสามารถที่จะเรียนล่วงหน้าได้ ส่วนการเรียนในห้องเรียนนั้นจะเป็นการทำกิจกรรมร่วมกัน เช่น การทำงานกลุ่ม การเดินสำรวจโรงเรียน และการตอบคำถามในห้องเรียน ทำให้ครูผู้สอนและนักเรียนมีปฏิสัมพันธ์กันมากขึ้น จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน หนึ่ง เพื่อพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบห้องเรียนกลับด้าน ผ่านสื่อวีดิทัศน์เรื่องแผนผัง สอง เพื่อเพิ่มปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้สอนกับผู้เรียน ผ่านการทำกิจกรรมทั้งในและนอกห้องเรียน โดยใช้รูปแบบห้องเรียนกลับด้าน ซึ่งผู้จัดทำได้ออกแบบนวัตกรรมการเรียนรู้ตามแนวคิดของ แอส ดี Model มาใช้ในการออกแบบนวัตกรรม ซึ่งเป็นหลักการออกแบบกระบวนการเรียนรู้ และพัฒนาอย่างเป็นระบบที่ได้รับการยอมรับทั่วโลก มีทั้งหมด ห้า ขั้นตอนได้แก่ หนึ่ง การวิเคราะห์ สอง การออกแบบ สาม การพัฒนา สี่ การนำไปใช้ และ ห้า การประเมินผล ในส่วนของการออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ผู้จัดทำได้ออกแบบตามแนวคิดแบบห้องเรียนกลับด้านทั้งหมด หก ขั้นตอน โดยนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนดังต่อไปนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง วางแผน ผู้จัดทำได้ออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้เรื่องแผนผัง และออกแบบสื่อที่ใช้ในการจัดการเรียนรู้ได้แก่ คลิปวีดิทัศน์ และใบกิจกรรมนักสำรวจน้อยโรงเรียนวัดท่าพูด ขั้นตอนที่สอง การบันทึก ครูผู้สอนบันทึกวิดีโอ เรื่องแผนผังและเผยแพร่ทางช่องทาง YouTube ช่อง NulekChannel ดังตัวอย่างคลิปต่อไปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูสิริวรรณีมรักญานะคะ ซึ่งวันนี้นะคะครูจะพาทุกคนนะคะ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องมือทางภูมิศาสตร์นะคะ ซึ่งเครื่องมือทางภูมิศาสตร์เนี่ยมีหลายประเภทมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแผนที่แผนผังรูปถ่ายทางอากาศรูปถ่ายทางดาวเทียมนะคะ ต่างๆนะคะ ซึ่งใช้ในการศึกษาข้อมูลทางภูมิศาสตร์นะคะทำให้เราเห็นว่าบนโลกของเราเนี่ยทำเลตำแหน่งที่ตั้งเนี่ยมันมีตำแหน่งอยู่ตรงไหน มีพื้นที่เป็นอย่างไรนะคะ ซึ่งเราจะต้องอาศัยเครื่องมือนี้นี่แหละนะคะ ในการศึกษาข้อมูลต่างๆนะคะ วันนี้นะคะครูเลยยกตัวอย่างนะคะ เครื่องมือทางภูมิศาสตร์มาหนึ่งอย่างนะคะ นั่นก็คือแผนผังนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะไปทำความรู้จักกันว่าแผนผังนะคะมีหน้าที่อย่างไร ให้ข้อมูลอะไรบ้าง แล้วก็มีประโยชน์กับเราอย่างไร ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวครูมีตัวอย่างของแผนผังโรงเรียนของเราให้ดูนะคะอ่าเรามาดูเลยนะคะ อันนี้ค่ะก็คือโรงเรียนวัดท่าพูดของเรานั่นเองนะคะนี่คือแผนผังโรงเรียนของเรานะคะ เรามาดูนะคะ อันนี้เป็นแผนผัง มีหมายเลขต่างๆนะคะ ที่ใช้ระบุนะคะ เดี๋ยวเรามาดูมาทำความรู้จักกันบางคนเนี่ยเรียนที่บ้านเราไม่รู้เลยว่าโรงเรียนของเราไม่ได้มานานแล้ว ตรงนี้คืออะไรมีจุดตรงนี้เรียกว่าอะไรห้องสมุดอยู่ตรงไหนอยากอ่านหนังสือเฮ้ยมันอยู่ตรงไหน ถ้าเรามีแผนผังหรือเรารู้จักโรงเรียนของเราอ่ะจากแผนผังเนี่ยมันก็จะทำให้เราเห็นภาพได้ง่ายและเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ ขั้นตอนที่สาม การแชร์ ครูส่งคลิปวิดีทัศน์เรื่องแผนผัง โดยส่งลิงก์ทางช่องทาง YouTube NulekChannel ผ่านทาง ไลน์ Application เมื่อนักเรียนเรียนอยู่ที่บ้าน โดยนักเรียนสามารถศึกษาได้ด้วยตนเองตลอดเวลา ขั้นตอนที่สี่ การแลกเปลี่ยน เมื่อนักเรียนมาเรียนที่โรงเรียนแบบออนไซต์ ครูได้ตั้งคำถามแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับคลิปวิดีทัศน์เรื่องแผนผัง หลังจากที่ได้ศึกษามาก่อนล่วงหน้าแล้ว ขั้นตอนที่ห้า การแบ่งกลุ่ม ครูให้นักเรียนแบ่งกลุ่มเป็นกลุ่มย่อย กลุ่มละ สองถึงสาม คน และทำกิจกรรมนักสำรวจน้อยโรงเรียนวัดท่าพูด โดยครูพานักเรียนเดินสำรวจสถานที่สำคัญ ที่ปรากฏในแผนผังโรงเรียนวัดท่าพูด และมอบหมายให้นักเรียนแต่ละกลุ่ม ตอบคำถามลงในใบกิจกรรม รวมถึงเขียนหมายเลขสถานที่สำคัญที่พบเจอ ลงในแผนผังที่กำหนดให้ให้ถูกต้อง ขั้นตอนที่ หก การรวมกลุ่มอีกครั้ง ครูให้นักเรียนนำเสนอแผนผังในกลุ่มของตนเองหน้าชั้นเรียน ผลที่ได้รับจากการนำนวัตกรรมไปใช้ หนึ่ง คือนักเรียนสามารถศึกษาหาความรู้ได้ด้วยตนเองตลอดเวลาเมื่อนักเรียนเรียนอยู่ที่บ้าน สอง นักเรียนมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีระหว่างนักเรียนด้วยกัน และนักเรียนกับครูผู้สอนผ่านการทำกิจกรรมทั้งในและนอกห้องเรียน โดยใช้รูปแบบการเรียนการสอนแบบห้องเรียนกลับด้าน และนี่คือผลงานที่สะท้อนความสำเร็จและความตั้งใจของนักเรียน